หาเวียนหา ออกเวียนทีเห็นบ่
ได้เบิ่งแว่นเทแล้วได้แว่นเทแล้วเบิ่งแม่นๆนะปู่
โอ้เห็น
อย่าให้สับโอ้
ขาดตัว เห็นขาดตัวเออ
จังก็เรียกแบนเว้ย
มาเฮาเด้อ
นี่บทใหม่ นี่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตา พร้อมกับปู่ลีขออนุญาตรับที่สถานที่นี้ที่ผ่านมาวันบวงสรวงถวายเป็นพระป่าด้วยนะคะ
<laughs>
เอออ้าว มาแล้วปู่ตาสุดหล่อเนาะ นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระครับพร้อมกับองค์ปู่ลือเรียกคือ970 970หอปู่ลือ970วันนี้ลูกร้านมารวมเฮ็ดรวมขังรวมกินรวมท่าน ที่วัดป่าบ้านมือฉายาปู่เชทองเพราะว่าเคยเชทองมาแล้วเนาะ
ครับปู่
เป็นงั้นคือจังว่าปู่เชทอง
ปู่ต้อง70
คือปู่ร้านแตกนิมิตฝันว่าเขาไปเททองอยู่หน้าบ้านแม่คู่บ้านเลขที่570 570พอดีเลขก็ได้ออก70ก็เริ่มจำได้บ่
จำได้ครับ
ก็ได้ตั้งฉายาปู่เททอง70ลูกร้านได้หลายผู้หลายคนด้วยอะไรยืมงวดก่อนนั่นน่ะ
ครับได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วปู่
งวดจะปีก่อนผมลืม
ครับ
ร้อนมาปีนี้สิเป็นแท้รอกจังได้ ว่าแล้วได้ เร่งงานเบิ่ง จักสามตัวเบิ่งก่อนนะ ลืมเอาสามตัวบ่ลืม
ครับปู่โอ้แว่นปู่คืองามเด้อปู่
โอ้เท่บ่ลืม
โอเคครับเอาจักหน่อยนะปู่ โอเคครับ
ว้ายรอไหนดูดิ
ครับปู่
นี่แหละแรงแก่หนาพอแล้วลูกเด้อพอรอจะตายลูก
เฮ็ดให้มันงามปู่
ไม่ใช่ธรรมดานะ เกิดเป็นปู่ตาทำไมมีความสุขจังเลยเนาะ มีความทุกข์ลูกร้าน กามือความทุกข์น้ำพอได้ ได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทานจิตใจชื่นบานเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
มาเมื่อนี้สักการะกราบไหว้เทพไทยเทว่าที่วัดป่าบ้านมืดหอปู่ฤาเลขที่970 970วันนี้แม่ครูนำกุญแจเบอร์17เอาเบอร์17ว่ามันเบอร์19ได้ยืมเบอร์ 17จะมาเปิด
ครับปู่
ลงไปว่างบาดาล ไปเปิดเอาทรัพย์สินเงินทอง คันบ่มีทรัพย์สินเงินทองก็ไม่สามารถจะสร้างมหาเจดีย์19ยอดเสร็จนะ บัดนี้คือลงไปเอา รอฟังสักวันยืมว่าเมื่อคู่จะเปิดได้บ่มือนี่งวดนี่จะเปิดได้หรือไม่เขาคือข้างบ่ได้ยืม ข้างนี้ <laughs> โอ้ยอวยหัวอวยหางกุญแจก็ได้เนาะ
อย่าอวยหัวอวยหางนะปู่เอาแม่นๆ
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ป๊อกป๊อกป๊อก ปูรี่ทำไรอยู่เนาะโอ้ยจะมาทำคาคอได้ของว่าฉันถึงจะมากกูนะ โอ้ยมวนอยู่เนาะมวนในหัวมกหัวใจกันเนาะปูรี่เอ๋ยเป็นจังไงเนาะทางนั้นคือทางนี้บ่เนาะ ได้มาเจรจาเว้าเอาความเก่ามาเจรจานำได้ แต่ว่ายุคมือยุคสมัยใหม่ปูหรือ หูจักบ่ เด็กน้อยเขาทันสมัยหรือคู่มือ เฒ่าบ่แก่แค่ชุดนักเรียนมั้ง ฉลองมือน่ะฉลองเห็นบ่ ว่าอยู่ว่าแต่ปูหรือว่าเอาเด็กน้อยมาจังได้พ่อแม่มันบ่หายว่าแต่ หาไปเบิ่งไกลๆคือเบิ่ง อีนางกอยพ่อกับอีนางหยังน่ะน้ำหมากน้อยอยู่ นักเรียนรุ่นน้ำหมากน้อย
เจ้า ดูหลายปูอายว่า
โอ้ย
อายนะอายมาอยู่ดิปู
จอยเอ้ยจอยพอสิให้รางวัลดูดอกจอย
ให้ ให้นะปูจังไรกับมดแดงตึงนี่นี่
ลงทุนใช้กระโปรงป่านนะ อีพอ
เรียกไข่มดแดงมาแล้ว
อีพอผ้าเฮ็ดหยัง กะเฮ็ดเหมือนกะใช้คุณนักเรียนผู้ขากะเฮ็ดแต่ว่าน้ำหมากนี่นะจะไปควงดูได้พอ
หัวขวนปูเนาะ
มันอดบ่ได้
มันก็ย่อยตัวน้ำหมาก
ม่วนบ่จอยม่วนบ่จอย
มวนมวนปูมวน
อยากใช้หรือบ่ โอ้ยใช้คุณนักเรียนผู้นักคนกับหัวเหลี่ยมแม่เมื่อไปหานางเงียวอยู่ทั่วที่ พ่อจะขายหน้าพ่อชอบบอกแบบนี้ บ่มันกับปืนกระนายอยู่เรื่อยๆเอาแค่หัวเหลี่ยมเมื่อคือว่าเจ้าของบ่มือหยังไปนั่งเงียวเหมือน พ่อรู้ว่าฝ่าพาแรงบ่เดี๋ยวเบิ่งไปแข็งแม่แม่ไปควงบ่โอ้ยหัวอีนางอีหยังก่อนมีผ้าพ่อนน่ะ โอ้ยขายหนาเว้ยอีพอทั่วโลกอีพอกระตามเพราะว่าความจริงเนาะเรื่อง
ครับปู่
เป็นสิ่งที่บ่จ่ายเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
ให้ว่า อีนางตาตาเนาะว่า คือเขาคือลืมโพดลืมนักเรียนเขาคือลืมเขาคือลืมพูดมันชักจะเถื่อ ใครอีนั่งกับบ่ไม่บ่เก๋วคือกันอีนั่งเหี่ยนพอนะ
ไม่ใช่ตัวเลข
อีนั่งเหี่ยนกับอีนั่งนางลอยพองามได้ เนาะ กับอีนั่งหนึ่งหนูหนึ่งน่ะบ้าคือมันจะหักก็อีหนูหนึ่งพอน่ะ อีนั่งกุวราน่ะเริ่ม
ครับ
หูกักคือเขาบ่พอหูกักเหมือนกัน
ครับปู่
น่ารักโอ้เพิ่นจะหักอยากให้ใครอีก เนาะ สวยงามมากจะคุยร้ายว่ากันผู้ดื้อว่า อารมณ์ดี ว่าจังได๋ง่วนเพิ่นจะคือบ่ท่านบ่คือก็สิเมื่อเดี๋ยวนี้ เรียนโตเริ่มดังแล้ว ว่าหันบนร่างนะ เข้าว่าสามโตนะ ปูดื้อหยุดนะ เอาให้มันคิวนะ ให้มันคือปูจ๋า เราอยากหัวโอ้ยอยากหัวขวัญปูจ๋าหลายวันกัน ถ้าว่าขอว่ากันเอากุญแจเนาะ อมรุกุกุยอมรุกุกุยอมรุกุกุย ขณะนี้เบอร์11กำลังจะเปิดแล้วนะ หำเอ้ยหำ
ครับ
เอากระตามมาหรือยัง
เอามาแล้วครับ
อีนางปลาไฟ อีนางตาก้าอีนาง ไรเดินอีนางหนักน้อย อีนางขายเหือน อีนางก้านเจ้า อีนางปัทมาวาไรตี้เขียนบักเอ๋เพราะกับอีนางกองก่อยบักเขียนอีก นึกพาพร ไปแม่แม่ เตรียมตัวนะลูกนะ คือลงไปนะมูรู้บ่ ลงไปแต่แกเอาอย่างแม่แม่ลงไปน้ำเด้อ มันคิดยุคคิดสมัย โอ้เงือดเราเรื่องเนาะ
ครับปู่
อีนางแตงโม
จ้าปู่
แตงโม
จ้าปู่
ขาคือเหี่ยนเขาว่า
<laughs> อยากยาวอยู่จ้าปู่
มันถือลงได้เพราะระบายยา ลงบ่ได้เงินเอาเด้อ
จ้าปู่
นะเยี่ยมตัว เตรียมตัวเลยนี่คือการจะเปิดกุญแจเลย
ครับปู่
อ้าวเทพไทยเทวาสักการะกราบไหว้ทุกพระองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เราพร้อมกับองค์ปู่ฤา เร่คือ9 เกศคูณ ชอยมาคู่เปิดกุญแจให้ได้ทรัพย์สินเงินทองร่วมข้างมหาเจดีย์ด้วยเถิด ว้ายคือไหลโรงแรงใช่เรื่อง
ไหลลงแรงที่ปู่
ไหลโรงแรงมากเหมือนน้ำไหลเชี่ยวกาดด้วย ปั๊บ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  ปะทูเรื่อง
ครับ
ปะทูคือหลายคือ
หลายติปู่
ว่าปูนี่คือปล่อยออกมาหลายคือ
โอ้ยสาธุสาธุครับ
บุญใหญ่ได้ปู่ทั้งหน้า
เอาโลดว่าฉันทำให้ จะมาคัดค้านว่าฉันแล้วว่าเอารีบเอารีบเอาโอ้หอบเอาหอบเอา
สาธุสาธุเอารีบโกยแล้วรีบโกย
หอบเอาหอบเอาหอบใส่กระเป๋า เอาลูกหลานผู้ใดอยากได้รีบเอารีบเอารีบเอาเอาเต็มที่เต็มที่
ยิ้มเปิดกระเป๋าถ่าละปู่สองกระเป๋านี่
เอาเต็มที่ วันนี้ปู่ลือเกะเปะเกะเกะว่าฉันว่าโอ้ปู่ลือ ได้เรื่องเนาะคุณเกะเนาะนะปิดไว้เหมือนเดิมได้เรื่อง
สาธุสาธุปู่
บัดนี้มาเจรจากับปู่ลือ ถามว่างวดนี้ทำไมปล่อยออกมาเยอะ ถามว่าเป็นงั้นคือปล่อยออกมาเยอะเพราะว่า ปู่ลือ จะมือเงี้ยวขังหลายอย่างว่าฉันให้แม่คู่ไปร่วมขังน้ำว่าฉันว่าโอ้
ครับโอ้ยสาธุครับ
ไปร่วมขังน้ำวัดอื่นน้ำบอกแม่ว่าฉันว่าไงเด้
ครับปู่
เพิ่นมวนว่าฉัน มีความสุขด้วยบุญบารมีองค์ปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกหมู่เหล่า เมื่อถึงเวลาแม่ครูก็จะได้ไปร่วมข้างทุกแห่งทุกหนเนาะ บาดนี้ขั้นเงินหน่อยเมื่อคู่ทางพ่อกระเทินว่าท่านว่า ยอมว่าท่านเมื่อคู่ว่า เอาอย่างนี้ปู่เลย นับให้หน่อยว่าแม่ครูได้เยอะไหม ได้หลายหลายว่าท่าน ให้ผู้ใดนะผู้นี้นะบอก ให้ผู้ตานะมือ เพราะแล้วพออีกเรื่อง
ครับปู่
ผู้นี้ก็คือข้างคือข้างให้แกผู้ตาค่ะ
ปู่ตานับแม่นครับ
ผู้ตานับเหมือนว่าท่านคอยเท่าแล้วตาบ่ดีว่าท่านเริ่ม
ครับ
อ้าวเดี๋ยวพ่อจะนับให้เนาะ เอานับให้เตรียมตัวแล้วลูกหลานเด้อให้ได้เฮ็ดได้ข้างร่วมกินร่วมข้าง เนาะเอาปูรีลงพนันกันมาบ่อยากเกิดการพนันว่าฉันก็ว่า
ครับ
นับแล้วก็เร็วเราก็บอกดู
<laughs>
เอาแข็งแข็งเลยบอกปูรี
แคนแคนเลยครับ
แข็งเลยเอาแค่ก้อหรือเปล่า เอาแค่แบบไข่ข้าวคั่วไหม แข็งไหนปลารับเท่าหรือ
นะ
แค่ก้อ
อร่อยกว่า
ไปหนองเทียมมาน้อยหรือ พอจะบอกไปได้คือว่าเรื่องเรื่องบ่นี่ถ้าฟังอยู่ เรื่องก็คือไปน้ำมารังกะคือระจากก้อนนะเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็ใช้แห้งได้หลายเรื่อง
โดนมันได้กระถาได้ละปู่ถ้า15มื้อยังถ่าได้
โอ้แขนลอยเหมือนเรื่อง ลืมว่ามึงใจโตใจเกลียดยังไงโอ้ นึกว่าอะไรคือให้งับก็อู้ใครนำข้ากาแฟได้เกิน
มีครับมีอยู่ปู่มีอยู่
เฮ้ยว่ากับข้าน้ำชากาแฟเลยคือเออมันงำมากับเมื่อยแขนเมื่อยปากกูก็เริ่ม
ครับ เอาแต่งขันมาหนักหน่อย
เนาะ มันบ่คือเลย
เอาค่า กาแฟให้ปู่
คือเว้าหน้าเว้าหลังมันกับใครคืออะไรคือเอ้ยผู้ใดก็บ่คิดถึงกันนะโซโลแซมึงจะถ่าเอา
คิดครับกินเรือตวนปู่อยู่
เออก็คือได้กับถ้า
เดี๋ยวเตียง 1,000
น้ำชาและกาแฟบ้างสิเนาะ
งวดสิมานี่
คือหยังกับมือเหมือนกันละลืม
เอาความ ครับ
แม่จะพูดเห็นบ่นี่ชักกระกาบายคือใครแค่ว่ายังมีผลหมากรากไม้เลยแม่นบ่ลืม
เดี๋ยวเพิ่นใส่ท่านเบิดเด้อมาเด้อมาเด้อมันหวาน
ครับ
ครับ
บ่ใส่บ่ได้เด้
เออยังมีความมาหลอกมาได้เลย
ได้
ปู่ตานี่คือนับยากคือหยังนี่นับให้ลูกหลานหลายคือหยัง
ครับ
โอ้งวดนี่ให้ร้ายให้ร้ายกระดอกกระเดือกกระคือบ่ กับข้ากับเพื่อนก็บ่ ซอยเอ้ยซอย เอาไข่มดแดงมาแลกเอาบ่งวด มันก็
จ้า
เดี๋ยวเอาจะไข่รีบมันมาเดี๋ยวเอาไป
เอาแจกกันเนี่ย
เออเดี๋ยวปู่ตาเริ่มจะนับแล้วนะ แต่ว่าก็โอ้ค่าน้ำค่ากาแฟจังน้อย มันบ่ทันคล่องปานใดนะยืม
ครับปู่
กำลังเดินอยู่ปู่แป๊บเดียวครับ
โอ้บ่ใจฮ้อนดอกหำบ่เป็นหยังเพราะบ่เฝ้าเลยเว้าว่ามื้ออื่นก็ได้เด้อนี่ยืม
หาได้เองเนาะปู่
รออีกได้ รอนี้มานาน รอได้เสมอ
เอานั่นเถอะ
เออ รอได้เสมอนะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมือครูและก็มือขายว่าได้เรียได้เรื่อง
ครับปู่
อันนี้เขาว่าเอิญว่าเรียได้เรื่อง
ไต่ตัวปู่ให้ปู่ครับ
ว่าแม่นน้ำชากาแฟเขาว่ากัน
ครับ
เพราะว่าน้ำแม่คู่ภาคไปนะโอ้เอาขายค่าน้ำชากาแฟหรือว่าก็คือหนอพ่อกะว่าน้ำใส่ตัว เอาน้ำชากาแฟมันคือหลายแค่เพราะว่าเขาไปจืบกืบเพราะว่าก็คือ ใช้เบอร์พ่อที่จะไปจืบคือเขาบอก ใช้เบอร์ ได้ยืมไปที่เขายืมคือว่าได้ไปกินก้อยเยอะอยู่มือ
ก้อยเด็กแนวเป่าติปู่
เยี่ยม
ครับ
ไปน้ำได้เยี่ยมโจ๊กหัวเขาเชื่อถามเอ้ยบ่ท่านบ้านท่านเมืองเขาดอกเยี่ยมนั่นน่ะ
เขาขายดีครับปู่
มันขาดกินจะรอบดึกมันว่าเอากันตาย โอ้ค่าน้ำค่ากาแฟได้เยอะก็เยี่ยม เขาไปน้ำมาหลังด้วยกัน เออบัดนี้บัตรกรณีปู่ตาจะนับแล้วนะปู่ตาจะนับแล้วนะ
ไม่เตะนะ
จังมันคักมันแน่ว่าอีพ่อว่ากัน เอานับว่าได้หลายกว่าไหนเนาะ ว่าได้เท่าไหร่ ได้มากจักขา เป็นหาบเลยงวด
เป็นหาบเลยติปู่
เป็นหาบเลยนะ
เนี่ย
ป๊า กูเฮ็ดก็เสียมึงได้เลยหำ
ครับ
หาบขึ้นมาแม่
หาบขึ้นมา
หาบขึ้นมาได้ ใครเขาถือเอามันได้งอนหาบให้มันเกินกันทั้งสองด้านเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ด้านหน้าด้านหลัง หาบ เขาเอิ่นว่าต้องหาบขึ้นมานะลูกนะ หาบขึ้นมาหาบได้มาจากหาบบ่ค่ะ90หาบ
90 หาบ
90 หาจ้า
90 หาบ
ได้พวกได้เกิดนั่นก็พอ 90 90บังดูปากที่โคกปากที่ท้าย90หาบเกิม
ครับปู่
ได้คักได้เงยรู้ด้วยหา
ครับ
ท่านว่าเอาหาบมันบ่เกินเด้อเด้อ ต้องให้มันเกินกัน ข้างนี้หูจักว่าเท่าไรลืม
ครับ
ข้างนี้ด้านซ้ายข้างนี้ด้านขวา
ครับ
อันนี้เขาเอิ่นว่ากิ่งนึงอันนี้เขาเอิ่นว่ากิ่งนึงคือเกิดมันบ่
ครับปู่
แม่นครับ
บาดนี้มันเป็นครูนะ
ครับ
ข้างละเท่าไรมันจะถือว่าเดียงมันบ่หำ
ครับ
ข้างละ10 7 10 7ข้างละ10
หืม
7 10 7ได้95ข้างละ10 7 เกินกันพอดีเลย
ข้างละ 17 ได้95
ได้95ถามว่ามืออะไรมันไม่มือแค่นี้ ได้95ข้างละ
หาบพอดีละพอ
10 7
เลขหาบ
10 7หมูจักว่า10 7 ข้างละ 10 7แค่ไหนไหม10
จักครับปู่
7แค่ไหนไหม10 7แค่ไหนไหม
ครับปู่
ข้างนี้ค่ะ
ยิ้มเขียนถือไปปู่ปู่ยิ้มเขียนถือไปครับ
10 7 ข้างนี้ ลืม
ครับ
10 7ถือระลืม
ถือแล้วมาปู่
เข้าชิบถือระลืม
ครับสาธุสาธุครับปู่
ถือว่า ยิ้มเขียนถูกบอกใช่เอกก็เขียนถูก แล้วก็อีกนางก่อนก็คิดถูก ฟันเด้อ อีนางก่อนช้ำว่าได้เรื่องใดแต่ก่อน
ปู่เอาดีๆแล้วปู่อายเสียจวนเด้
บ่
ครับ
บอกใช่ชวนนะมันนักกว้างกอง ถ้าเบิ่งก็บ่เชื่อน่ะ บักเกิดก่อนเอ้ยงวดนี้ ปู่ตาฟันธง บักเกิดก็มึงมันจะเรียน
ครับ
เมื่อก็หำเนาะก็ไปเรียนน้ำมันก็
ฟันสามตัวกันปู่งวดนี้ก็ได้
ครับ
เป็นยังไง
บ่
ครับ
บักเกิดก่อนมันฟันตัวใด
095ปู่
แต่เรียกเจอแล้วพอให้90หาบเนาะ
90หาบ
90หาบ มันได้90เด้อ
ครับ
มันได้90หาบ เพราะว่างวดนี้มันต้องเอาขึ้นมาเป็นหาบค่อยจะได้เยอะเข้าใจงั้น ขั้นถือมาเป็นแข้งมันได้หน่อยเนาะหังเนาะผู้ได้ผู้บ่จังคือนะ
ครับ
ผู้ใดหาบขึ้นมาปู่
อันนี้หาบขึ้นมาหาบขึ้น
ปู่ ผู้ใดเป็นคนหาบ
เอากระลูกหลานก็ลงไปหาบว่าหาบ่เห็นบ่อยู่
ครับ
โอ้พอกันฝนลูกก็ยังบ่เห็นอยู่พนักว่าสิลงไปเอาซอยกันบ่มึง ก็ได้ขึ้นมาแล้วก็รวบรวมเนาะรวบรวมครับคือเงินทองรวมมาแล้วเอาขึ้นมาได้9 คือ9 คือเข้าใจยัง9 คือ 5เนาะ เข้าใจโอเคนะมาบ้าน แต่ว่าขอเขากินน้องน้ำข้ากาแฟน้ำกินผักกินน้ำบักข้าวนี่แล้วมัน
<laughs>
รอยืมเนาะ
ครับ
ให้น้ำบักข้าวน้ำข้าวกาแฟ อันนี้ผักน้ำบักข้าวเนาะลุงเนาะ
พ่อหำงงน้ำหาบนี่แหละปู่ปึกหลายแต่บอกตรงๆยังได้หน่อยๆอยู่
มันได้หลายมาหามันได้หาเข้าใจงั้น
ครับ
ขั้นมันหน่อยมันบ่ได้หามันได้หิวเข้าใจงั้น อันนี้มันได้เยอะเหมือนเคยพอว่าจังหวะ หาบคือสงสัยว่ามันเป็นหามันเป็นหัวกว่าคือ
ครับผม
หามันเอาไม้ข้างมาดูค่ะ
เอาไม้ค้านหาบ ไม้ค้านสายาเดียวก็ไม่เท่าบ่ปู่
ไม้คานกับไม้เท้ามันคนละอย่างนะยืมกับฝึก ไม้เท้าคนละอย่างไม้เท้าจับถึงมากกับมือหนึ่งมันบอก
ครับปู่
แต่ว่าหาบมามือสองบ่ลืม
หาบมันมีสอง
มันมือสองข้าง โอ้ ยังไม่เข้าใจบ่
แห้งหนัก
ปู่
ลืม
แห้งหนักหนาปูบัดนี้
มีหามหรือเปล่าครับเลขนี้
แห้งหนักไปทางหนาบ่ฮู้เรื่องเลยบัด
มีเลขหามไหมครับ
มันยากกว่านี้ก็290นั่นน่ะ
<laughs>
290
สาธุ
โอ้ยว่ายากว่าข้าวเลยบอกกับลูกกับหลาน คำว่าหาบคือไปชื่อเรียกหาบกันจริง
ครับผม
หาบมันไม่ของขางมันจังได้หาบ
ยังว่า
แล้วก็จะ
ถ้ามันหิวมันคนละอย่าง
ยังว่าพ่อหำแล้วเป็นคนตรงยังว่าปู่
แล้วพ่อมันบ่ถือจะได้
สาธุครับผม
มีแต่เจียวหาแล้วใส่
อืม หากระตรงเสียจวนเหรอค่ะ90
ว้ายขอพอเด้อ 090น่ะ เออบ่เคยตัวแล้วแต่มันคือหายแล้วบ่มันของพอเนาะ
095 ของเสียจวนปู
พ่อว่าหาบก็คือมันมีของจริงมันจึงได้หาบกระรอกเอาจริงเดี๋ยวเขาเอิ้นว่าหาบบ่เอิ้น
บ่ครับค้อนเหรอปู่
เขาเอิ้นค้อนหาบกระโดดค้อนกระจาเข้าใจง่าย
เข้าใจครับ
เออเข้าใจถูกต้องไง
เข้าใจแล้ว
ครับปู่
มือแค่นี้เราบ่ได้ปล่อยหลายดอกเด้อเดี๋ยวจังแม่มันคือออก
ครับ สาธุ
เออคือนักบวชคือยากเว้ยว่าซั่นว่า คือกูแรกก็เต็มก็เต็มก็เต็มบุญชายคือเรื่องกูตา ถือว่าอีกบ่ว่าซั่นบ่ว่าตัวออกเด้อลืม ตอนโฆษณาบ่ว่าตัวมันออกเด้อ
ครับ
แต่ว่ามืออยู่ผัดว่าตัวมันออกเนี่ยมันหนักใจว่าลืมบ่า
มื้อนี้ปู่ว่าตัวมันออกติปู่
ตอนนั้นคุยคือไหมเริ่ม
ครับ
โม่คือไหม เบ้าให้มันหนาง่ายคือไหมเริ่ม
ครับ
เออแค่ก็คือฟันโชคคือหยังเริ่ม
ครับ
ผู้นั้นคนเอาเขาชื่อไปจำมาเรื่องว่า ห้องมือเท่าไรก็ไปจำมือมันบ่ ผู้ใจก็ได้ บัดนี้ยังคือปู่จะมาเว้าใหม่เด้อบัดนี้เรียกหาประค่ะหาทองคำขึ้นมาเก้าคือ ข้างละคือเกิดคือเกิด
ข้างละ17
นั่นละ ได้ปื้อได้เอื้อมคือเกิดกะไว้ข้างล่างก็ได้หรอก
ครับปู่
สาธุครับ
เออข้าง
สาธุ
สาธุ
บนกะไว้
สาธุปู่
ธุสาธุครับ
หาบก็ได้เครื่องก็ได้หรอกเนาะ
สาธุครับครับผม
สรุป
จะรู้
ก่อนที่ลูกหลานจะสรุป เออปูนี่ว่าไง โอเคไหมโอเคเปล่าโอเคเปล่า โอ้เขาบอกใจแล้วแต่โอเคไว้ค่ะ เร็วไป เร็วเร็วถือไป ถือไปขอจือให้ได้หน่อยถือไปของเก่าสูง คือยังอีก ก็คือป้อยรัดคอยบอก เอาปูนี่วางมาไปเอาให้โอกาสปูนี่กับปูจ๋าผู้ใดจะแม่นกว่ากันนะ วันที่11อย่าลืมนะแม่ครูจะมารำให้นะถ้าหวยไม่ถูกวันนี้แม่ครูขืนนะจะบอกให้นะขืนหมอรำนะ ปูนี่เอายังไงบอกมาตรงๆเลยไปให้โอกาส กินข้าวคำเดียว คลิปเก้าว่าใช่
สาธุปู่รี 19
ปูนี่ 19ปูจ๋า17
ไปนำกันลองซองบ่ปู่นี่ ไปนำกันลองซองบ่
บ่หูแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วมอง เอาก็คือปูนี่ให้19ไหมมาแม่ ปูจะให้17ฟันของเก้าชุนไปเก้าชุนเก้าชุนเก้าชุน
อืม
สาธุ
สาธุสาธุ
ปูนี่ให้19ปูจะให้90 90อายคนเด้อคันบ่ออกพอว่าแต่เมื่อคู่ว่าแกฟันโค้งเด้อ มาคู่อยากอายรู้บอก แต่ว่าขั้นถือคืออยากอายรู้
<laughs>
เอาอย่างนี้ว่าครูกลัวอายคนเอาชิปเก่าไปเลยไป
สาธุสาธุ
เชี่ย เนาะเอาแค่นี้เนาะ พอหอมปากหอมคอให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงรวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่ ดลบันดาลให้สายบุญของปู่กับทุกผู้ทุกคนครับที่มาร่วมบุญผาป่า หรือว่าบ่ได้มามีแต่ฝากปัจจัยมาเนาะครับเนาะแม่ครูก็เป็นตัวแทนพร้อมกับแอดยิมกับแตงโมทุกผู้ทุกคนแหละครับเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นสะพานบุญให้สายบุญทุกผู้ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศครับให้ได้บุญด้วยกุศลนำกันได้เฮ็ดได้สร้างนำกันครับผมมื้อนี้ครับแม่ครูเฮ็ดผาป่ามาวัดปู่เททองหรือว่าวัดปู่ป่าบ้านเมิดตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานียอดผาป่าได้12นะครับ120090นะครับเด้อครับผม120090ครับผม แล้วก็หลังจากได้ยอดผ้าป่าแล้วครับทั้งทีมงานทั้งหอแล้วก็แม่ครูคำหวนครับก็ได้มาจุดธูปขอพรหรือว่าแต่งผลหมากรากไม้นะครับถวายองค์ปู่ลีครับให้ปู่ตาปู่ลีแล้วก็แม่ครูครับ ปู่ตาปู่ลีพาแม่ครูลงไปเอาทรัพย์สมบัติความลูกหลานครับเอาขึ้นมาได้ ครับขึ้นมาได้หลายซั่นปู่บอกว่าเปิดลังลั่วโลซั่นว่าเปิดได้หลายได้สมบัติหลาย ปู่บอกว่า ยิ้มว่าซั่นว่า ก็สายา ปู่เททองนี่มาแต่ไสว่าซั่นก็เป็นบ้านเลขที่570นะครับปู่เททองหรือว่าเจ้าอาวาสทางวัดนะครับแต่ก่อนๆ5ปีขึ้นหลัง6ปีพุ่นล่ะครับฝันว่าครับมีคนนะครับเอาทองไปเทไว้หน้าบ้านว่าซั่นเลขงวดนั้นก็ออก70ครับพี่น้อง ก็เลยได้สายาปู่เททองมาแต่พุ่นเนาะครับเนาะ ครับผมล่ะ70ก็อย่าลืมนะครับเรื่องงวดนี้คันเตรียมกะ570ครับพี่น้อง หรือว่า970ครับ970ก็อย่าลืม970ปู่กะว่าแต่เมื่อวานนี่เนาะ970ก็คือบ้านเลขที่ปู่ลี ครับผม สำหรับเลขหาบที่แอดยิมเขียนลง9909นี่มาใส่ครับปู่ว่าหาบนะครับเนาะหาบก็จัดไป909เฮาก็พิจารณาเอาหรือว่า90ครับ สำหรับปู่ให้17ปู่ตาให้ล่าง17แต่ว่าปู่ลี่ให้19ปู่ตาให้17กับ90ครับปู่ตาให้17กับ90นะครับเด้อแต่ว่าปู่ลี่ให้19ตัวเดียวโคโลครับแล้วก็3ตัวบนครับปู่ก็ให้ ว่าเลขหาบนะครับเนาะปูให้290ครับ290แต่ว่ายังย้ำยังอยู่17คือเก่าหั่นแหละครับ107นะครับเนาะ107หรือว่า ตัว290นี่กันไว้นะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับ290เพราะว่าปูเลขว่าเลขหาบว่าซั่นว่าหาบมันก็2อยู่แล้วบ่ยิ้มว่าซั่นว่าครับปูปล่อย90ครับกับ17กับ19ครับก็ให้สุขๆมันๆนะครับเด้อทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการแตงโมมันยังเพิ่มเติมบ่ ปู่ตาฟันธง19ด้วยเนาะ19 17ก็
19ค่ะเพราะว่าย้านแม่ครูอายค่ะ
ครับปู่ตา ญาติแม่ครู่อายปู่ตา
แต่ว่าเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ให้เป็นแค่แนวทางค่ะ
ครับผมทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับงวดนี้นะครับอันนี้เน้นก็คือ90 17 19 ครับผม
19ค่ะกัน 16นำเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่า 9 กับ 6 ค่ะ
ครับผม ครับ110โอ้1ไอ้90 17 19แล้วก็
ค่ะ
90 ครับผม
ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เพราะว่าเปิด ครั้งแรกเนาะค่ะ ที่ปู่เว้าขึ้นค่ะ 570 เด้อยิ้มค่ะ
ครับ570 ครับ 70ก็ไม่แล้วครับเพราะว่า 170เด้
กันไว้แหน่เนาะค่ะ 570 ค่ะ ค่ะ
107ครับ17เด้
ค่ะ เพราะว่าปู่เว้าถึงฉายาปู่เททองเนาะค่ะ
ครับ ครับว่าเลขอาจจะมา70ก็ได้เพราะว่าปูปล่อยที่แรกให้แต่ก็คือ107 ครับแล้วก็ปูมาเว้าสายาปูเทท่องก็คือ
ค่ะ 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 ปู่อาจจะย้ำลูกย้ำหลานเนาะค่ะ
70ครับบัดนี้ฮอไอ ไปบ้านเลขที่ปูรี่ก็70 970
ค่ะ เพราะว่าปู่ว่าค่ะ 70 ลงท้าย 70 เด้อยิ้ม เพราะว่าเมื่อวานนี้หอปู่ลีถูกต้องค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
หอปูรี่ถูกต้องนะครับเนาะ
ค่ะ
บ่17กับ70 90แล้วก็19แล้วครับผม
ค่ะ
ถือว่าไอ้น้องนั่นก็ถือว่าเป็นตัวกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เค็งๆก็คือฟันธงคือปูน่ะ19 17 90แล้วก็70 ครับผมปูฟันธง2ตัวยิ้มฟันธง4ตัวเพราะว่ายิ้มกับกันไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าปูกับเว้าความกึ่งแต่ว่า3ตัวปูว่าหาบปกติให้2 290มาสั่นว่าครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนครับไก่สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับไก่สุกๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับแตงโมมียังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ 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 บ่ค่ะยิ้ม
ครับแตงโมก็สรุปตัวเดียวกัน